สวัสดีครับผม กลับมาครั้งกับ Soupper Sub เสียงยังอุ้ยอยู่ไม่ต้องห่วงครับ หวัดยังไม่หายครับ ถึงหายไปนานไม่ได้ถ่ายรายการเลย ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์มาให้ข้างล่างนี้ครับ สมมุติว่าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเบรกต้องเข้าตรงไหนอ่า Open Chat ของเราคืออะไรเพื่อที่จะเข้าไปดูข่าวสารข้อมูล Soupper Sub ต้องเข้าไปไหนเพื่อหาข้อมูลข่าวสารการฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงโซเชียลมีเดียของ Forbidden Fruit ของ Futera United อยู่ในลิงก์ข้างล่างทั้งหมดมันจะบอกทุกสิ่งอย่าง หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นนักสะสมมือใหม่ นักลงทุนมือใหม่อะไรก็แล้วแต่อยู่ข้างล่างเลยสำคัญสุดยิ่งถ้าเข้ามาใน Open Chat แล้วเข้ามาถามข้อมูลพี่ๆก็จะมีคนตอบให้เสมอเช่นกันครับสองก็คือว่าถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดด้วยนะครับขอบคุณครับผม วันนี้ทำอะไรใช่ไหมฮะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วไงยังไม่ได้เปิดในรุ่นนี้แต่ว่าเห็นคนไทยเบรกไปเยอะแล้วคือในส่วนของ Futera สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้ที่เคยเปิดไว้มานานแล้วต้นปีมั้งฮะมันคือ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมอันนี้คือ สองพันยี่สิบสาม ไม่มีคำว่า ยี่สิบสอง อันนี้คือออกได้ประมาณเดือนเดือนนิดๆนะครับผมสูตรเดิมของ Futera ครับก็คือหนึ่งกล่องท่านเรียกว่าหนึ่งกล่องยาวแล้วกันนะข้างในมีสี่กล่องเล็กแล้วก็ในแต่ละกล่องเล็กก็จะมีฮิตของมันว่ากันไปว่าแต่ละกล่องเล็กก็จะมีหนึ่งฮิตแค่นั้นเองในส่วนของราคาคนน่าถามเสมอ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่น แล้วแต่คนขายครับผมกล่องนี้นะหนึ่งกล่องซึ่งโดยปกติ Futera คือว่าเป็นการ์ดสะสมมากสักกว่าการ์ดลงทุนแต่ใครจะไปรู้เราจะได้ของโหดก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดดูเราได้อะไรไปลุย นี่ครับทุกท่าน เหมือนเคยทุกคนนะฮะจบวิดีโอเปิดเสร็จอย่าลืมให้ คะแนนข้าพเจ้าด้วยนะใครที่ไม่เคยเห็นกล่อง Futera ก็จะต้องบอกโอ้ว้าวของมันสวยสวยสวยจริงปกติกล่องเขาจะสามารถใส่การ์ดได้ด้วยครับไว้เก็บการ์ดได้เขาจะมีบอกอยู่แต่ขออนุญาต เอาตรงนี้ออกก่อน เอาพวกนี้ออกก่อนเห็นไหมมันเป็นสี่กล่องเล็กตรงนี้เขาจะบอกว่ามันสามารถเอาไว้เก็บการ์ดได้เห็นไหมฮะเอาตรงนี้ออกแล้วเนี่ย store your top loader เขาก็จะมีวิธีการบอกด้วยว่าทำยังไง มาก็คือจะเป็น สี่กล่องเล็กอันนี้นะจ๊ะ มา ลุย ไม่ลองไม่รู้ เผื่อดวงเราจะมากับ Futera ก็ได้ใครไม่รู้ถุงมือหมดนะจ๊ะถุงมือยังไม่มาก็เลยยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับไม่ต้องห่วงครับถุงมือมาแล้วใส่ถุงมือเช่นเคยครับฮิตอยู่หลังสุดครับ นี่ base card นะ base card นี่คือโตนาลี่ อันนี้ Heritage Savi Run Green Green คือ สิบแปดทับยี่สิบสี่ Savi นี่เราแยกไว้ ต่อด้วย base card อ่าลุยฟิโก้ ใครอะ อันโตนิโอซิลวา รุนคอนเด้ กอนซาโล รามอส เฮ้ย ลืมไปว่านี่มัน run โทษโทษโทษไม่เห็น เก้าทับหกสิบเก้าจ้ะ Silver อันนี้ base ไม่ run แล้วก็ฮิตที่ออกคือ ดอนนารุม่ากับเคียซ่า green เก้าทับสิบห้า ดอนนารุม่ามาจากขาสั้น สองพันสิบแปด World Cup Qualifier เจอสวีเดน เคียซ่ามาจากเสื้อยูโร สองพันยี่สิบ Qualify เจอบอสเนีย นี่เห็นว่าเขามีบอกด้วย เป็นกล่องที่สองครับ กล่องที่สองจ้ะ องรี the Great โอซิมเฮน ซาลิบา โบรเซวิช คาซามิโร่ ทับหกสิบเก้า พวก silver นี่ดูยากจัง เยเรเยเรมีปีโน่แล้วก็ฮิตที่ได้คือ Majestic โอซิมเฮน ถ้าโอซิมเฮนทับห้า นาโปลี game jersey ทับห้าเลยนะสามทับห้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แมตช์ นาโปลีนะทับห้านะ อันนี้คืออะไรฮะ base card เราแยกไว้สองกล่องผ่านไปไวเหมือนโกหก ต่อไปเป็นกล่องที่สาม มามี frame gold frame gold frame จะเป็นอะไรเป็นใคร เกิร์ดมุลเลอร์ The Great Blue Parallel สิบเอ็ดทับยี่สิบฮะ เบคเคนบาว Great อัมราบัต ดาวินนูเนส กาวดอล แล้วก็ Prominence เป็น อเลฮานโดร บาลเด เก้าทับสิบเอ็ด อเลฮานโดร บาลเดเป็นฮิตที่สาม gold frame วิ่งวับ ปิดท้ายด้วยกล่องสุดท้ายฮะ กล่องสุดท้ายจากหนึ่งกล่องของ Futera จ้ะ Heritage Gold องรี เทอรี่องรี สามสิบแปดทับสี่สิบครับ คูรูบาลี มูโกโก้ โรดรี เอ็มบัปเป้ จอร์จินโย Headliners เป็นอากัวอาเกโร นี่ Headliners อาเกโร สิบทับสิบเก้า พรีเมียร์ลีกแมตช์ตอนเจออาร์เซนอล at อิติฮาด สวยดีรุ่นนี้ Headliners อาเกโรส่วนอื่นๆ มีรันตัวอ๋อนี่มีทับหกสิบสองอยู่ใบ Silver ดูยาก โรดรี เป็น Copper ทับหกสิบสองเพราะฉะนั้นจากหนึ่งกล่องได้รันมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบครับ มีรันหกใบ เดี๋ยว recap ให้ทีเดียวก็ได้กับสี่ฮิต นี่คือหนึ่งกล่อง Futera แต่เพราะนั้น base card หนึ่งปึก base card Futera สวยหนาเหมือนที่บอกคนไทยหลายคนเก็บให้ครบเซตอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือ base card หนึ่งปึกที่ได้ ปกติถ้าเปิดกล่องเนี่ยจะบอกราคาแต่ว่า Futera เหมือนที่บอกครับว่าขออนุญาตถ้าเป็น Futera เราไม่พูดถึงราคาแล้วกันมันเป็นของสะสมมากกว่านะนี่คือแค่แต่ว่าถ้าปกติพานินี่หรือท็อปเดี๋ยวจะบอกราคาให้ run เราได้มาทั้งหมดหกใบจ้ะนี่ต่ำสุดมีทับยี่สิบสี่ทับหกเก้าทับสี่สิบ หกสอง หกเก้าแล้วก็ทับยี่สิบเกิร์ดมุลเลอร์อันนี้ก็คือได้ run มาหกใบฮิตต่างๆที่ได้ใช่ไหมครับได้ Gold Frame เป็น Prominence ทับสิบเอ็ด อเลฮันโดร บัลเด แล้วได้ผ้าดูโอระหว่างดอนนารุม่ากับเคียซ่าเนชั่นส์ทับสิบห้า นี้ ได้ Headliners อาเกโรสิบทับสิบเก้าอันนี้ผ้าแมนซิตี้แล้วก็ผ้า Majestics โอซิมเฮนทับห้า สามทับห้าอันนี้เป็นผ้าโอซิมเฮนสามทับห้า สวยดีอันนี้อันนั้นก็จะเป็นสี่ฮิตเหมือนที่บอกครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับหนึ่งถึงสิบอันนี้สิบคือกล่อง Futera ที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมาซึ่งจริงๆมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ anyway เผื่อใครคิดเช่นนั้นหนึ่งก็คือพี่ที่เป็นกล่องที่แย่สุดเคยมาซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นไปได้แต่เผื่อมีใครคิดเช่นนั้นรวมไปถึงว่าถ้าอยากจะให้คอมเมนต์เปิดกล่องรุ่นไหนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็แต่คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยช่วงนี้เริ่มว่างขึ้นก่อนที่จะมีเดินทางไปต่างประเทศอีกสัก สองสาม อาทิตย์เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยสำคัญสุดเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ครับผมสวัสดีครับ